โซ่หย่อนแล้วก็ตรึงไม่ได้นะครับ หลายคนแจ้งปัญหานี้มาแต่ทิดวันยังไม่เจอนะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันว่ามันเกิดจากอะไรแล้ววิธีแก้ไขมีอะไรบ้างครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าหลักการตรึงโซ่เนี่ยเขาใช้วิธีการตรึงโซ่ยังไงนะครับ ของมาสรุหรือว่าของยี่ห้อใดก็ช่างที่มันมีรูปแบบนี้ ติดอยู่ที่บาร์นะครับเขาจะใช้แบบนี้ครับเจ้าตัวก้นหอยเนี่ยในการตรึงโซ่ สังเกตว่าก้นเจ้าตัวก้นหอยเนี่ยมันจะหมุน มันจะหมุน หมุนเพื่อมาดันสลักตัวนี้นะครับมาดันให้สลักมันขยับไปข้างหน้าไหมครับ บาร์ก็จะขยับไปข้างหน้า แบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่าระยะการตรึงเขาเนี่ยมีจำกัดด้วยนะครับ มีจำกัด นี่คือลักษณะการตรึงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่เราต้องใส่ให้ถูกต้องนะครับ ให้เราใส่โซ่นะครับ ใส่โซ่ให้คมโซ่เนี่ยมันชี้ไปข้างหน้านะครับ ตัวหนังสือตั้งขึ้น คมโซ่ชี้ไปข้างหน้า แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ ตั้งขึ้นหน่อยให้ให้เห็นง่ายๆนะครับ นะครับ แบบนี้เลย ให้ตีนโซ่เนี่ยมันเข้าไปในร่องบาร์นะครับ แล้วก็ ตีนโซ่เข้าไปในเฟืองเรียบร้อยนะครับ ให้เราหมุนตัวก้นหอยเนี่ย ตัวบากเนี่ยชี้ลงไปข้างล่าง แบบนี้นะครับ ให้มันชี้ไปข้างล่างแบบนี้ นะดูตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือ บากก้นหอยชี้ลงไปข้างล่าง แล้วก็ใส่เข้าไป ตรงนี้มันจะมีสลักอยู่นะครับ ท้ายจะมีสลักอยู่เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะมีสลักอยู่ ให้เราเสียบสลักเข้าไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เสียบสลัก เอาสลักมันเสียบเข้าไป แล้วค่อยกดลงนะครับ จากนั้นค่อยใส่น็อตตัวแดงๆเข้าไป กดน็อตกดน็อตลงไปนะครับ กดน็อตลงไปแล้วค่อยแล้วค่อยหมุน อ่าพอมันใกล้จะตึงปุ๊บ อย่าให้อย่าให้แน่นนะครับ แล้วก็หมุนตึงโซ่ ครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ให้มันตึง มันจะตึง ตึงสุดเลย นะครับ หย่อนหน่อยนะครับ วิธีการตึงโซ่เนี่ยเราอย่าหมุนให้มันตึงนะครับ เราจับโซ่ไว้แบบนี้ ให้เดือยให้ตีนโซ่เนี่ยมันมุดเข้าไปในร่องบาร์นิดหน่อยแล้วค่อยหมุนล็อก งัดขึ้นแบบนี้นะครับ งัดขึ้นแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ปรับตึง เพราะเวลาเราตัดเนี่ยเราตัดลงแบบนี้นะครับ เราตัดลงถ้าเราตึงแล้วมันมันกระดกลงแบบเนี้ย หัวมันปักลงเนี่ยถ้าเราเราตึงแล้วเวลาไปตัดมัน มันดีดขึ้นนะมันดีดขึ้นมันจะหย่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราตึงเนี่ยให้เราดึงขึ้น ดึงบาร์เชิดขึ้นแบบนี้ แล้วค่อยปรับนะครับ ปรับให้พอดีแล้วก็ตึง แล้วก็ล็อก ก่อนเริ่มงานนะครับก่อนเริ่มงานให้เราเอาบาร์เนี่ย จ่อไปกับกระดาษหรือพื้นแล้วกดเครื่อง มันจะต้องมีน้ำมันเลี้ยงโซ่ออกมาแบบนี้นะเห็นไหมครับ มันต้องมีน้ำมันเลี้ยงโซ่ออกมาแบบนี้น้ำมันเลี้ยงโซ่มันช่วยยังไงหนึ่งน้ำมันเลี้ยงโซ่ ช่วยให้มันหล่อลื่น นะครับสอง ลดความร้อน ของโซ่กับบาร์นะครับถ้าเกิดโซ่ร้อนบาร์ร้อนโซ่จะยืดบาร์ตรงปลายเนี่ยมันจะแหกแล้วก็ต้องเปลี่ยนนะครับสองอย่างนะครับน้ำมันเลี้ยงโซ่คือสำคัญมากนะครับตอนที่เราเลิกงานเสร็จแล้วนะครับที่เราไม่ตัดแล้วตรงนี้คือรูน้ำมันเลี้ยงโซ่ไหมครับมันจะมีเศษไม้ อุดตันเอาไว้ มันจะทำให้น้ำมันเลี้ยงโซ่เราไม่วิ่งออกไปนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมครับเนี่ยมันตันขนาดเนี้ยแล้วก็ในร่องด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเลิกงานทุกคนหาเหล็กหรือว่าไม้จิ้มฟันก็ได้ ขูดออกไป ขูดออก ขูดเศษไม้ออกนะครับเนี่ยจะมีเศษไม้อยู่ อย่าให้มันติดในร่องอย่าให้มันติดในร่องบานานนะครับเดี๋ยวมันจะแข็งแข็งปุ๊บน้ำมันเลี้ยงโซ่ก็ไปยากโซ่ก็ฝืดนะครับ มันจะทำให้โซ่เรายืดแล้วก็บาร์เราร้อนทั้งสองด้านนะครับ ถ้าเกิดน้ำมันเลี้ยงโซ่มันไม่ออกนะครับให้เรามาเช็คตรงนี้ด้วยนะครับเห็นไหมมันจะมีรูอยู่นะครับแกะฟองน้ำขึ้น แกะฟองน้ำขึ้นมันจะมีรูน้ำมันอยู่ตรงนี้ให้เรากดดูก่อนนะครับ นะครับมันจะดันมันจะดันน้ำมันเลี้ยงโซ่ออกมานะครับ กระป๋องนี้คือใกล้หมดแล้วนะครับใกล้หมดแล้วหรือออกน้อย นะครับ น้ำมันเลี้ยงโซ่จะออกมาตรงนี้ จากนั้น ให้เราสังเกตรูตรงนี้นะครับให้เอารูตรงนี้มันตรงกับรูน้ำมันเลี้ยงโซ่ ใส่แบบนี้นะครับ นี่คือน้ำมันเลี้ยงโซ่ออกปกตินะครับ ส่วนใครที่ ตอนนี้เจอปัญหาโซ่มันยืด โซ่มันตึงไม่ได้ให้กลับไปทำแบบนี้ก่อนนะครับเทคนิคนี้ใช้กับเลื่อยไฟฟ้าได้ทุกยี่ห้อนะครับที่บาร์มีตุ่มเหล็กแบบนั้นนะครับใช้แบบเดียวกัน ใครที่เจอปัญหาโซ่มันหย่อนโซ่มันยืดตอนนี้นะครับให้ไปลองแบบนี้ก่อนถ้าลองวิธีนี้แล้วมันไม่สามารถตึงได้จะต้องเปลี่ยนโซ่แล้วนะครับ เพราะว่าโซ่หนึ่งก็คือมันมีสองกรณีหนึ่งโซ่มันไม่ได้มาตรฐานจริงๆมันร้อนแล้วมันยืดไว สอง สองก็คือน้ำมันเลี้ยงโซ่มันไม่ออกมาหล่อลื่นโซ่นะครับมีสองแค่สองกรณีนั้นจริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดยืดแล้วก็คงต้องเปลี่ยนก่อนนะครับเส้นต่อไปก็ดูแลให้ดีอย่าให้มันยืดแบบนี้นะครับ